ผมไม่เคยเชื่อเรื่องคำสาปเลย จนกระทั่งเจอกับตัวเอง เมื่อก่อนผมกับเพื่อนชอบไปสำรวจบ้านร้างแถวชานเมืองกัน วันนั้นพวกเราเข้าไปในบ้านหลังหนึ่ง ที่ชาวบ้านร่ำลือกันว่ามีคนตายโหง เฮ้ย ดูนี่ดิ มีรูปถ่ายเก่าๆเพียบเลย ผมพูดขณะหยิบรูปถ่ายที่เต็มไปด้วยฝุ่นขึ้นมาดู เพื่อนผมคนหนึ่งชื่อเบิร์ดดันปากเสีย บ้านผีสิงอะไรวะ โคตรน่าเบื่อเลย แล้วมันก็เตะเก้าอี้เก่าๆล้มดังโครม คืนนั้นเอง เบิร์ดเริ่มมีอาการแปลกๆ ฝันร้ายตลอด นอนละเมอหนักขึ้น เรารู้สึกได้ถึงความผิดปกติ จนกระทั่งเช้าวันหนึ่ง เบิร์ดตื่นมาแล้วพูดว่า ผมเจ็บ เจ็บไปทั้งตัวเลย หลังจากนั้นอาการของเบิร์ดก็ทดลงเรื่อยๆ หมอหาสาเหตุไม่ได้ จนสุดท้ายเบิร์ดก็จากพวกเราไปอย่างกะทันหัน ตั้งแต่นั้นมาผมก็ไม่เคยปากพล่อยอีกเลย เพราะผมเชื่อแล้วว่า บางทีคำแช่งก็อาจจะกลายเป็นจริงได้